สับปลาร้าสับปลาร้าบองเด้อพี่น้อง ยายวันนี้ยายจะ สับปลาร้าบอง เอาไว้กิน หอม <laughs> ปลาร้ายังหอมใช่ปะ อุ้ยยัง นี่ สับปลาร้าพี่น้องเอ้ย ทำเป็นปลาร้าบองนี่เบิ้งตอน เอ้ยตอนปลาร้า สับปลาร้า สับปลาร้าทรงเครื่อง โอ้ยนี่น่าแซ่บโอ้ยหอมเถอะเว้ย นี่ เอ้ยเอา เอาหัวมันไว้ก่อน เออ เอาแต่โตมัน อืม โอ้ยแมงวันต่อมันหอมดินี่ อืม โอ้มันเปื้อนลงมา นี่ <laughs> กันเปื้อนกันเปื้อน ปลาร้าบองปลาร้าบองจ้า นี่ ปลาร้าทรงเครื่อง โอ้ยหอมเนาะ เอาไว้ตำ เอาไว้จิ้ม เวลากินจะได้บ่ต้องซับ สับใส่กระปุกไว้ ปลาร้าบองบองปลาร้า ปลาร้าทรงเครื่อง โอ้ยหอม เอาไว้กินเมียง เมียงขนุนบักขนุนอ่อน กินปลาร้านี่แหละวันนี้ ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ กินปลาร้าสับเด้อพี่น้อง หมูกระทะก็กินแล้ว หมูย่างหมูอีหยังก็กินหมดแล้วบัดนี้ กินปลาร้าเด้อบัดนี้ ปลาทรงเครื่อง นี่ สับเอาไว้กินเอาไว้ จิ้มผักสะเดา ใครอยากกินมาเด้อ ปลาร้าสับปลาร้าบองเขาเรียกปลาร้าบอง ปลาร้าบอง โอ้ยหอมเว้ย เป็นตาแซ่บเว้ย อ่าใส่ทีแรกแล้วใส่เครื่องใส่เครื่อง ตะไคร้ ซอยตะไคร้จ้าอืม ซอยตะไคร้ แซ่บๆเด้อเอาไว้จิ้มผักสะเดาพี่น้อง นี่ ตาแซ่บ ปลาร้าบองใส่ใส่ ใส่หอมแดง มาส่องใกล้ๆสิจ้า ให้พี่น้องไปเบิ่งน้ำจ้านี่ปลาร้าสับจ้า อืม โอ้ นี่ โอ้ยสับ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  พริกผงมะนาวสักหน่อยมันบ่มีมะขามเปียกเนาะ เออ นี่ เอามา น้ำตาลสักหน่อยหนึ่งจ้ะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยผงสักหน่อยเด้อเขาว่าแซ่บมันแม่นบ่ เขาว่าแซ่บนะผงเนี่ย ได้ พริกผงสักหน่อย <laughs> กินแบบบานๆเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย สับต่อ กินแบบบานๆเด้อปลาร้าสับ เดี๋ยวค่อยชิม อ่ะกระเด็นทิ้งแน่ก็สร้างมาเถอะกินบ่เบิดดอก นี่โอ้ย อืม สีมันจางไปหน่อยเว้ย ใส่สักหน่อยเถอะไป เออ โอ้ยเป็นตาแซ่บอ่ะเด้อ ปลาร้าบอง โอ้ยเป็นตากินแท้เนาะเดี๋ยว ชิม อืม แซ่บ อีกสักหน่อย เหยาะน้ำตาลเพิ่ม ปีใหม่แล้ว กินปลาร้าสับจ้า เมื่อวานกินหมูย่าง หมูกระทะ มื้อนี้ วันที่หนึ่งปีใหม่ กินปลาร้าสับจ้า เมื่อคืนว่าจะเข้าดาว นอนหลับก่อนแล้วบ่ได้เข้า เข้ามุ้งก่อนพี่น้อง <laughs> ยายอุตส่าห์ถือผ้าห่มถือหมอนออกมาว่าจะปู ปูหน้าบ้านเนาะเอาไว้เข้าดาวที่ไหนได้ เข้ามุ้งก่อนมาหลับก่อน <laughs> ลืมเข้าดาว เลยเข้ามุ้งจ่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> คักบ่เนาะ เออ ตกลงบ่ได้เข้าดาวน้ำเขา เข้ามุ้งก่อน <laughs> เอ้ย เข้ามุ้งก่อน เออแซ่บแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ ชิมก่อนเด้อชิมก่อนเด้อ ใครอยากกินมาเอาเด้อ โอ้แซ่บคือแซ่บแท้วะ อืมใส่กระปุกไว้บัดนี้ ยามกินก็ เด้ยแซ่บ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 พี่น้องเอ้ย ปลาร้าบองจ้า นี่ใส่กระปุกไว้จ้า ปลาร้าบอง อ่า เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่ เอาไว้จิ้มผักสะเดาพี่น้อง อย่ากินหลายหมูเด้อนี่ กินปลาร้าสับแน่ เมื่อคืนยายบ่ได้เข้าดาว ยายเข้ามุ้งก่อน <laughs> อุตส่าห์ว่าจะรอเข้าดาวได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตามที่ไหนได้ รับหนีจากโอ้ยเข้ามุ้งเฉยเลยยายก็ได้ ตาก็บ่บอกเนาะ นี่เด้อเอาไว้กินบ้านนี้พี่น้อง ปีใหม่กินปลาร้าบองเด้อ นี่ เอาไว้กินจ้า กินนำกันเด้อใครอยากกริ้งมาเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อปีใหม่แล้วอวยพรให้ทุกคน เพื่อนๆ เอฟ ซี ยาย ขอโชคดีทุกคนเด้อปังปังเด้อ ถ้าอยากกินปลาร้าก็กริ้งมาเด้อนี่ปลาร้าสับจ้าโชคดีปีใหม่ สุขภาพแข็งแรงนะจ้า บ๊ายบาย